ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มครับคราดติดรถไถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับวันนี้ก็อัปเดตในส่วนของงานประกอบคราดติดโรตารี่ครับตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับงานประกอบของเราครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่า มีชิ้นส่วนตัวไหนบ้างนะครับที่ต้องประกอบเป็นตัวติดโรตารี่นะครับสำหรับคราดของเรานะครับขออนุญาตกลับกล้องครับผม อ่านี่ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังไล่ประกอบให้ครับ อันนี้กำลังเชื่อมในส่วนของตัวขาเล็กครับขาต่อด้านล่างครับนี่ครับ อ่างานเชื่อมก็เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ครับให้ดูครับนี่ ครับงานเชื่อม ซี โอ ทู ครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคานครับเห็นไหมครับตัวคานจะไม่เท่ากันนะครับตัว อ่าตัวเล็กจะเป็น หนึ่งหกห้า อี นะครับส่วนตัวยาวก็จะเป็น หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับนี่ติดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำสีนะสนิมขึ้นแล้ว นะครับเป็นงานตัวที่ทางร้านใช้งานใช้ทดสอบจริงนะครับก็จะได้รูปทรงแบบนี้เลยมีปีกให้แบบนี้ครับ ตัวปีกก็จะอยู่ในแนวฝาแบบนี้ครับผม นี่ฝั่งนี้นะครับก็จะอยู่ในแนวกล่องโซ่ครับ จะไม่ได้โผล่ออกมาเวลาเข้าข้างคันนาจะจะง่ายครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเต็ปขาครับที่เรากำลังเชื่อมนะครับตัวที่เรา บากขาแล้วก็งอลงมาครับนี่ครับงานเชื่อม ซี โอ ทู ครับ ด้านในครับประมาณนี้ครับผม อ่าตอนนี้ก็ขึ้นทั้งหมดแปดท่านครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเชื่อมในส่วนของขาต่อตัวเล็กครับ อ่าเรายังมีแผนผลิตต่อครับสำหรับตัวนี้ก็คือเริ่ม ตัดเหล็กสำหรับงานที่จะส่งมอบช่วงสิ้นเดือนแล้วนะครับตัวนี้ก็หลังวันที่ยี่สิบไปหาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็คือแผนของเราก็คือจะต้องเสร็จนะครับแปดท่านนะครับติดโรตารี่ครับนี่ให้ดูตัวบูทนะที่เราใส่บูทตัวนี้ หนาๆแบบนี้เลยบูทนะครับนี่บูทต่อแบบนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็ดามให้แบบนี้แล้วก็เชื่อมทั้งแนวครับ นี่ครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันอ่ารับเวลากระแทกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับอ่ารูปลักษณ์มันก็จะ อ่าน้ำหนักเราต้องควบคุมให้ได้นะครับสำหรับน้ำหนักติดอ่าคาดติดโรตารี่ของเราครับ สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเกียร์แต่งขา นี่ขาติดผานพวนครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะขึ้นต่อเลยนะติดผานพวนก็จะขึ้นล็อตต่อไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่ จะเป็นในส่วนของแผนงานผลิตแปดท่านครับศรีสะเกษสองขอนแก่นหนึ่งสุรินทร์หนึ่งนครราชสีมาหนึ่งจังหวัดน่านหนึ่งแล้วก็มหาสารคามสองท่านก็แปดท่านนะครับเนี่ยสำหรับงานก็จะประมาณนี้เลยนี่ชิ้นส่วนที่เราจะประกอบครับ นะครับชิ้นส่วนที่เราจะประกอบก็ค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะได้คาดหนึ่งตัว นะครับเชื่อมค่อนข้างหลายจุดแล้วก็งานที่เรา ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวปรับระดับ ก็จะไม่เหมือน ติดฐานนะครับ ปรับระดับก็จะไม่เหมือนติดฐาน เพราะว่าตัวนี้เราจะไปติดโรตารี่นะครับ ระยะมันก็ต้องอยู่ในส่วนของโรตารี่แต่ละรุ่น นะครับ ตัวนี้ก็ เราคำนวณให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าก็มีแผนไปติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยสองท่านที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับ คิดว่าโอ้ยช่างจะได้ของหรือเปล่าเห็นเงียบๆนะครับ ไม่ได้เงียบนะครับ ตอนนี้ผมก็ผลิต ผลิตสินค้าทุกวัน แล้วก็จัดส่งเกือบทุกวัน นะครับอ่าบางครั้งก่อนที่ผมจะส่งผมก็จะโทรแจ้งนะครับ ก่อนที่สดส่งก็จะโทรแจ้งล่วงหน้าให้กับลูกค้าทุกท่าน นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอู่ช่างเอ็มร้านอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ก็เดือนสิงหาคมก็เริ่มที่ลูกค้าที่จะสั่งซื้อเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะหลายท่านนะครับ ก็ใครที่จะสั่งซื้อก็ฝากวางแผนสั่งซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่หน้าร้านตอนนี้ไม่มีของนะครับ สั่งซื้อเข้ามาผมถึงจะขึ้นงานให้ เพราะว่าเราก็คือทำตามรุ่นตามแบบนะครับ ตามรุ่นผานที่ลูกค้าใช้รุ่นโรตารี่ที่ลูกค้าใช้นะครับ มันจะได้ใช้งานตรงรุ่นแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ หลังจากนี้นะครับก็วันศุกร์วันเสาร์ก็จะได้ลงพื้นที่ไปติดตั้งไปดูหน้างานนะครับ ในส่วนของคราดติดโรตารี่นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะดูรีวิวการใช้งานการติดตั้งในส่วนของคราดติดผานคราดติดโรตารี่อู่ช่างเอ็มครับ อยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ